โอเค ก็จะได้พี่โลนมานะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของ ริดินโยเนี่ยมุมซ้ายเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นแพ็คนี้นะครับ 931101 นะครับสามารถซื้อขายได้นะครับผมสำหรับแพ็คนี้ มาดูนะฮะ จะเป็นอย่างไร เฮ้ย กรอบทองเฮ้ยตำนานนะนี่ วันนี้ผมมีเพจเติมเกมราคาถูกมาแนะนำต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูกเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงสำหรับใครที่สนใจเติมเกม fcmobile หรือจะเป็นเกมอื่นๆอีกมากมายมีให้บริการสำหรับใครที่ชอบเติมเกมราคาถูกๆแบบนี้นะครับผมเพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า 80,000 คนรับรองได้เลยครับไม่ refund อย่างแน่นอนนะครับรับประกันนะครับทางร้านบริการดีเติมไวนะครับ ต้องรอคิวด้วยนะครับในการเติมนะครับทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมถูกกว่าเติมเอง 20-30% นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับก็จะขึ้นไว้ให้ข้างบนนะครับแล้วก็การชำระเงินนะครับจะเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะครับผมนอกนั้นเนี่ย เป็นเพจปลอมหรือบัญชีปลอมนะครับผมมาครับวันนี้เราจะเปิดรวดเดียว600เลยนะครับจะได้ทั้งหมด3แผงนะครับแผงละ200นะ มาดูกันครับว่า เวลาการเปิดเนี่ยเปิดตัวนักเตะเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนี้ก็เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากไปแบบรวดเร็วแล้วก็ได้แบบนักเตะแบบรวดเร็วนะครับผม จะได้มาเชลโน่เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ สำหรับตัวผมนะ ก็จะได้ประมาณ 5-6 ตัวนะฮะสำหรับมาเชในวันนี้ โอเค เราจะมาเริ่มเปิดกันที่ แผงแรกกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาบอกการเปิดนะฮะ การเปิดนะครับก็เริ่มตั้งแต่ไอหัวบนเลยนะครับ ก็จะได้ทางด้านของเปเล่นะครับผม กองกลาง CM นะฮะแล้วก็เปิดทางด้านของ ตัวนี้นะฮะ ทางซ้ายตรงกลางนะครับผมแล้วก็ เปิดตรงทางขวาเมนดี้นะครับตรงกลางนะแล้วก็ แผงสุดท้ายก็จะเป็นข้างล่างนะครับผมแถวที่3นะ โอเคก็จะได้แล้วครับปลดล็อกเรียบร้อยนะครับสำหรับของขวัญนะครับเราสามารถกดรับได้ทั้ง2อันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ แล้วก็กดไปเลยครับ2อัน ประมาณนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นแพ็คนี้นะครับ 931101 นะครับสามารถซื้อขายได้นะครับผมสำหรับแพ็คนี้ มาดูนะฮะ จะเป็นอย่างไร ผมไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ สำหรับแพ็คนี้ ไปครับ เฮ้ย กรอบทองเฮ้ยตำนานนะเนี่ย ต้องลุ้นนะริวาโดหรือตัวอะไรนะครับหรือจะเป็นตำนานตัวไหนเราต้องลุ้นนะครับเพราะว่าผมเปิดครั้งแรกไงมันจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย101เปเล่ครับอเบดี้เปเล่ครับ โอ้โหนะครับตัวนี้สามารถขายได้นะครับน่าจะเอามาเล่นนะครับตัวนี้101เลยครับผม ขออนุญาตแคปฮะ ไอ้เหี้ย101ขายได้ด้วย สุดๆเยี่ยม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 สำหรับนี้นะครับผมโอเคได้กำไรมาแล้ว 100M สแต็กหน้าใช้หน้าลองกันเลยทีเดียวนะครับ ความเร็ว100เลย สวยงามครับผมสำหรับแพ็คแรกของเรา แค่เปิดแพ็คแรกอะก็มาดีแล้ว สงสัยแพ็คอื่นแม่งน่าจะเกลือ <laughs> โอเคสำหรับเราเปิดเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงรอบถัดไปเลยมันก็จะ reset แผงให้เราเป็นแผงที่2นั่นเอง แผงที่2ก็จะเป็น ดูเอาแล้วกันนะครับมันก็จะเป็นทางด้านของสล็อตเทอร์เบกนะครับผมทางด้านของมุมซ้ายบนนะครับ มาแผงต่อไปครับเน็ตช้านิดหน่อยนะครับ ไปแล้วก็ตรงกลางแถวที่2นี่ครับผมแล้วก็ตรงกลางแถวที่3นะครับที่ผมจะเปิดนะครับผม ดูแล้วก็สามารถนำไปทำตามได้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะแล้วก็แถวที่3แถวล่างนะครับแถวที่3แถวล่างนะครับผม โอเคก็จะได้พี่โลนมานะครับก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแพ็คนี้ ก็จะได้เงินอีก5ล้านแล้วก็เพชรอีกนะครับผม เพชรอีก 1,000 โอเค สวยงามฮะ มาครับเป็นชุดสุดท้ายนะครับผมแล้วก็กดเหมือนเดิมครับรอบถัดไป มันก็จะ reset ให้เราครับผม เรียบร้อยเนี่ยแล้วเรามาดูครับอันสุดท้ายจะมีอะไรบ้าง อันสุดท้าย ก็จะเป็นทางด้านของริวาโด อยู่บนขวาสุดเลยเนี่ยฮะ ไปต่อครับ อันที่2ก็จะเป็นแถว2อันที่3นะครับ ต่อไปชาก้านะครับก็จะเป็นแถวล่างแถวสุดท้ายเลยครับผม และตัวสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของ ริดินโยเนี่ยมุมซ้ายเลยครับ โอเคเราได้มัชเชมา มัชเชลาโนมาอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คกันก่อนนะฮะ มัชเชเนี่ยเราการันตีอยู่แล้วนะครับเราต้องมาดูแพ็คนี้ครับผม ครั้งที่แล้วเนี่ยได้ตัวขายได้เป็นเปเล่นะ มาดูครั้งนี้ครับตัวขายไม่ได้ขอเป็นริวาโดหรือ ริบาโดแล้วกันนะครับผม จะได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละไปฮะ let's go เฮียฝรั่งเศส GK โยลิส 99โยลิส 99 ครับผมทุกคน 66M โอเคไม่เป็นไร เราก็รับมาเชราโนไปเลย โอเค มันก็จะมีให้เลือกอยู่3แผงนะครับว่าทุกคนจะเลือกอะไรแต่ผมเลือกมาเชฮะ ผมไม่เลือกฮอยลุนผมไม่เลือกอะไรทั้งนั้นนะผมเลือกมาเชราโน โอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้ขออนุญาตเอาเข้าทีมก่อนแล้วก็จะอัปเดต ทางด้านของเปเล่ขึ้น104 105ประมาณนี้นะครับผม มาดูกันนะว่า เปเล่ของเราจะขึ้น105หรือเปล่าสำหรับวันนี้นะก็จะเป็นตัวแรกของทีมเลยแหละ105นะครับผม ไปครับ มา103แล้ว สวยงาม ไป104ไปเฮ้ย2ตัวนี่104ไปสวยๆฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปเอามัดเชมาอีก2ตัวนะครับก็จะได้ประมาณ 60% นะฮะ 20% แม่งเสียว โอเคนะครับเรียบร้อยเราก็จะเอาเข้าแทนทางด้านของเบิร์กแคมะ ขออนุญาตโอนเรเวลกัน นิดหนึ่งนะก่อนที่เราจะไปดูตีบวก105นะฮะ โอเคเดี๋ยวดู คร่าวๆก่อน นานขึ้น104ใช่ไหมเลยทีมผมเนี่ย โอเคนะครับแต้ม skill นะครับส่วนของแต้ม skill ผมจะอัพการเลี้ยงบอลมานะครับผม เฮ้ยตัวนี้เท้าซ้ายด้วย น่าลองน่าจับน่าเล่นมาก การเลี้ยงบอลนี่ครับ เรียบร้อยฮะ stat ก็หูการเลี้ยงบอลไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ118นะครับความคล่องตัวโคตร โคตร โคตรแจ๋วอะ โอเคเดี๋ยวรออัพเลเวลกันสักหน่อยนะครับ อัพเวลไปเลย ลุย เอาโอ้โหเหลือ500สุดท้ายด้วย โอเคสวยงามครับผม โอ้โหการเลี้ยงบอล138นะครับ ไอ้เหี้ยเยอะชิบหาย โอเคเดี๋ยวเราไปดูตีบวก105กันเลย มา105ต้องตี ขออนุญาตตีล่อก่อนนะครับเพื่อนผมก็บอกว่า 60% เนี่ย น่าจะชัวร์แล้วแหละนะครับแต่ว่า เราก็ไม่มั่นใจไงไอเราก็ไม่มั่นใจไงเราก็ต้องตีล่อไปก่อนนะครับผมช่วงนี้ ทำไงก็ได้ครับทำให้มันแตกอะ โอเคเม็ดฟ้าเม็ดม่วง โอเคแตก ยังไงครับ ติดหรือเปล่า ติดไอ้เหี้ย ต้องการให้มึงแตกมึงดันติดหรือไง โอเค เม็ดแดงครับ ถ้าแตกลุยเลย โอเค แตกแล้วลุยเลยครับผม มา 60% ไปครับผมร่ำรวยคิดไว้ Let's go โอ้ แตก นี่แตกเฉยเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาผมลงนะครับ ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ